โอเคมา
คือชุดควบคุมไฟความปลอดปลอดภัย ก็จะมีเบรกเกอร์เป็น อาร์ ซี ดี Type A เอาไว้ควบคุมของกระแสสลับ ซึ่งจะมีค่าพิกัด A ไม่เกิน สามสิบ มิลลิแอมป์แล้วก็จะมี Type B จะฝังอยู่ในตัวเครื่องเอาไว้ควบคุมฝั่งฝั่ง D C ค่าจะไม่เกิน หก มิลลิแอมป์ครับผม
อ่า
ส่วนข้อควรระวังคือ ปุ่มตรงนี้จะมีเป็นปุ่ม emergency หรือว่าปุ่มปุ่มรีปุ่ม reset
ปุ่มสีแดง
ใช่ครับ เวลามาเอาสาย
ข้างใต้
มาหยิบสายมาอะไรมือเราอาจจะไปโดนมันจะขึ้นเป็นสีแดงอย่างนี้
อ่าฮะ
ซึ่งสถานะสีแดงแบบนี้มันสะท้อนได้สองอย่างคือ เราอาจจะมาโดนที่ตัวปุ่มตรงนี้กับเครื่องมีปัญหา
โอเค
แต่ถ้าในเบื้องในในเบื้องต้นเราก็ลองมาสำรวจตรงนี้ก่อนว่าเราได้โดนมันไหม
อ่าฮะ
ถ้าหากว่าเราโดนมันก็คือเราจะคลายด้วยการหมุนมาทางขวานิดนึงแล้วก็ปล่อย
หมุนขวา
ครับผมแล้วก็ดึงนิดนึงมันก็จะขึ้นสถานะ
ดึงนี่คือดึงลงเหรอ
ครับผมดึงแค่นิดเดียว
โอเค
แต่ถ้าหากว่าตรงนี้ไม่มีอะไรผิดปกติ แต่มีไฟแดงขึ้นที่ตรงนี้ แสดงว่าเครื่องตรงนี้มันมีปัญหาแล้วให้ติดต่อไปที่ทางศูนย์บริการได้เลย
โอเคโอเค โอเคค่ะ
ครับผม
อ่ะหลังจากนั้น
ส่วน สถานะก่อน ก่อนที่จะจะชาร์จ ไฟสีเขียวจะจะขึ้น standby รอมันมีการกระพริบนะครับ
อ่าฮะ
พอเราเอาหัวเสียบมาเสียบที่รถ ไฟสีเขียวจะขึ้นกระพริบแสดงว่าแบบหัวเสียบตอนนี้ได้ลิงก์เข้ากับตัวรถแล้วนะ
โอเค
อะไรนะครับ แล้วเราก็จะใช้การ์ดชาร์จในการแตะชาร์จทุกครั้งนะครับจะต้องรอให้ไฟสีน้ำเงินกับไฟสีเขียวขึ้นสถานะนิ่งพร้อมกัน แต่ว่าตอนนี้รถได้ทำการชาร์จแล้ว
โอเค
และการถอดหัวชาร์จก็คือถ้าแบตเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถถอดถอดได้เลย แต่ถ้าว่าแบตยังยังไม่เต็มแต่เราต้องการที่จะเอารถไปใช้ ให้เราเอาการ์ดชาร์จแตะ
อ่าโอเค
เพื่อยกเลิกมันก่อนแล้วถึงจะดึงหัวออกมาได้ครับผม
โอเค
หลังจากนั้นไฟก็จะกลับมาอยู่สถานะเตรียมพร้อมเหมือนเดิมสีเขียว
โอเคค่ะ
ใช่ไหมครับ
ไอตัวสวิตช์สีเหลืองตรงนั้นคือ
เป็นเบรกเกอร์ main ที่เอาไว้
อ่า main breaker เชื่อมกับตัว
ใช้ ตัว
บี วาย ดี ต
คัรับผมจะมาผ่านตัว
วที่ชาร์จบี วาย ดีเนาะ
อาร์ ซี ดี ก่อนแล้วถึงจะมาที่ตัวเครื่อง
อ่าโอเค